สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่นัทอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนภาษาจีนในการใช้ชีวิตประจำวันกันค่ะ เรารู้หรือเปล่าว่าน้ำภาษาจีนเนี่ยก็มีชื่อเรียกหลายอย่างเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่เกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มกันนะคะคำแรกเลยนะคะคำว่าเครื่องดื่มเราจะเรียกว่าหยินเลี่ยว หยินเลี่ยวนะคะ น้ำเปล่าเราจะเรียกว่าฉุยฉุยแต่น้ำที่แช่เย็นเราจะเรียกว่าปิ้งฉุยปิ้งฉุยเพราะปิ้งเนี่ยแปลว่าแข็งหรือเย็นนะคะต่อไปนะคะ น้ำผลไม้ค่ะ เราจะเรียกว่ากัวจื้อ กัวจื้อก็คือจะรวมทุกประเภทของน้ำผลไม้เลยนะคะ แล้วเราค่อยแยกไปอีกทีนึงค่ะว่าน้ำผลไม้อะไร แต่ถ้าเราเรียกโดยรวมเราจะเรียกว่ากัวจื้อค่ะ ต่อไปนะคะ ชาก็เหมือนกันค่ะ เราจะเรียกว่าฉา ฉา แต่ชาก็มีหลายประเภทใช่ไหมคะ ถ้ามันมีประเภทของชาเราก็เรียกชื่อของชานั้นและตามด้วยชา อย่างอันนี้เป็นชาอู่หลงนะคะ เราเลยเรียกว่าอู่หลงฉา อู่หลงฉา ก็คือชาอู่หลงค่ะ ต่อไปนะคะ ชาเขียวค่ะ เราจะเรียกว่าลี่ฉา ลี่ฉา เพราะลี่แปลว่าเขียวค่ะ ลี่ฉาก็คือชาเขียว ส่วนชามะนาวนะคะ เราจะเรียกว่าหนิงเหมิงฉา หนิงเหมิงฉา เพราะหนิงเหมิงแปลว่ามะนาวค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำอัดลมเราจะเรียกว่าชี่ฉุย ชี่ฉุยคำว่าชี่เนี่ยหมายถึงแก๊สค่ะ ก็คือน้ำที่ใส่แก๊สก็ประเภทน้ำอัดลมทั้งหมดนะคะ น้ำโค้กนะคะ เราจะเรียกว่าเคอเลอร์ เคอเลอร์ก็คือทับศัพท์มานะคะ โค้กก็คือเคอเลอร์ จริงๆมันมาจากคำว่าเคอโขเคอเลอร์นะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าเคอเลอร์ก็ได้ค่ะ เคอโขเคอเลอร์ก็หมายถึงโคคาโคล่านั่นเองค่ะ คือมันทับศัพท์มา ต่อไปนะคะเป๊ปซี่ค่ะ เราจะเรียกว่าป๋ายชื่อเคอเลอร์ หรือเราจะเรียกสั้นๆว่าป๋ายชื่อป๋ายชื่อก็คือเป๊ปซี่ค่ะ ก็คือเป็นการทับศัพท์มาเหมือนกัน ต่อไปนะคะคำว่าสไปรท์ค่ะ เราจะเรียกว่าเสวียปี้เสวียปี้แปลว่าสไปร์ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำส้มค่ะ เราจะเรียกว่าเฉิงจื้อ เฉิงจื้อ ต่อไปนะคะ นมวัวค่ะ เราจะเรียกว่าหนิวหน่าย หนิวหน่ายก็คือนมวัวนั่นเองค่ะ มาจากคำว่าหนิวที่แปลว่าวัว และหน่ายก็คือนมค่ะ เมื่อรวมกันก็เลยเป็นนมวัว ต่อไปนะคะ นมวัวเหมือนกัน แต่มันมีรสชาติช็อกโกแลตค่ะ เราจะเรียกว่าเฉียวเคอรี่หนิวหน่ายเฉียวเคอรี่หนิวหน่าย คำว่าเฉียวเคอรี่ก็หมายถึงช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ และหากเป็นนมรสจืดนะคะ เราจะเรียกว่าต้านหน่าย ต้านหน่าย เพราะต้านเนี่ยแปลว่าจืดนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ